17 มีนาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พามาชมพัฒนาการของการที่เราดำเนินการเสริมขาให้กับทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งเราปลูกได้ 1 ปีกับ 9 เดือนแล้วนะครับ เป็นการทดลองเสริมขาในช่วงที่เราทำการปลูกได้ประมาณ 9 เดือนนะครับ พอเราปลูกได้ 9 เดือนเราก็ทำการเสริมขานะครับ เป็นการเสริมขา 2 ขานะครับ นี่คือขาที่ 1 ที่เสริมเข้าไปนะครับ ติดแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือขาที่ 2 ที่เราทำการเสริมเข้าไป อันนี้คือต้นหมอนทองนะครับ เนี่ยครับผ่านไปก็เกือบจะ 2 ปี เราจะเห็นว่าลักษณะการเจริญเติบโตของขาที่นำมาเสริมกับต้นหลักนั้นใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าหากว่าผ่านไปสัก 4 ปี 5 ปีข้างหน้าเราก็คงจะเห็นว่าต้นที่เรานำมาเสริมกับต้นหลักนั้นมีการเจริญเติบโตใกล้เคียงกัน ทีนี้เราก็จะสังเกตไปเรื่อยๆว่ามันจะมีความต่างหรือว่ามีความโดดเด่นแข็งแกร่งดีต่างกันอย่างไร ก็คงจะ รายงานให้เพื่อนๆได้ทราบไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับดูร่องรอยของแผล นี่จะเห็นว่าแผลที่เราดำเนินการเสริมไว้เมื่อปีที่แล้ว พอเขาติดแล้วมันจะเป็นแผลที่สวยงามมากนะครับ อาจจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ต้นที่เรานำมาเสริมกับต้นที่เป็นต้นหลักนั้นใกล้เคียงกัน จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราเอามาเสริมในช่วงที่ปลูกพร้อมๆกัน ก็ถ้าหากว่าเสริมติดแล้วนี่ลำต้นเขาจะโตไปพร้อมกัน ดูมีความบึกบึนนะครับ แต่โอกาสลักษณะ แบบนั้นมันก็จะยากหน่อยตรงที่ว่าเวลาเราจะเอาต้นพันธุ์ทุเรียนบ้านมานั้น กับต้นทุเรียนที่เราจะนำมาปลูกเป็นหลักนั้น มันอาจจะโต ไม่ได้ขนาดเท่ากัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ลักษณะการเสริมนี่ถ้าหากว่าเสริมติดแล้วยังไงยังไงเขาก็จะเจริญเติบโตไปตามลำดับนั่นเอง เมื่อวานเรามีการแต่งกิ่งนะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้ เราจะพยายามแต่งกิ่ง แบบเป็นเชิงศึกษาเรียนรู้ว่าเราจะแต่งกิ่งตั้งแต่อายุเขา1 ปีเป็นต้นมานั้น กับการที่เราจะปล่อยให้เขาโตอายุได้2 ปีแล้ว3 ปีแล้วค่อยมาแต่งกิ่งนั้นมันจะมีความต่างหรือไม่นั่นเอง ความต่างก็หมายถึงว่าความอวบของลำต้น ความอวบของกิ่งประธานที่เราเก็บไว้นั้น เขาจะดีกว่าการที่มาแต่งทีเดียวไหมหรือว่าเราแต่งไปเรื่อยๆแล้วจะทำให้การเจริญเติบโตการอวบของลำต้นนั้น เป็นไปในลักษณะใด ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่เรายังไม่ทำสำหรับต้นนี้ก็คือเรายังไม่มีการตัดยอดนะครับ ต้นนี้เราจะปล่อยให้เขาโตเป็นอิสระไปสักอายุ 4 ปี 5 ปีหรือ 6 ปีก่อนค่อยจะทำการตัดยอดนะครับ และเราเป็นการปลูกต้นคู่กับต้นพี่นี่นะครับ ต้นพี่ของเขานั้นอายุเข้าปีที่ 6 แล้วนะครับ เมื่อก่อนเราทำการปลูกคู่นะครับ เราตัดต้นคู่ของเขาออกแล้ว เราจึงเอาต้นนี้มาปลูกทดแทน จึงทำให้กิ่งของต้นนี้ซีกนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ปีนี้เราลูดดอกออกนะครับ เพราะว่าดอกเขามาออกในเดือนมีนาคม เราก็เลยทำการรูดดอกของต้นนี้ออกไปนะครับเนี่ยจะเห็นว่าดอกเขายังเหลืออยู่ที่เรายังไม่ได้รูด นะครับ สาเหตุที่เรารูดดอกออกก็เป็นเพราะว่าถ้าเอาดอกรุ่นนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเขาจะไปสุกในเดือนกรกฎาสิงหา เป็นช่วงที่เราเคยทำการทดลองไว้แล้ว มันรสชาติไม่อร่อยครับ เพราะว่าไปสุกในช่วงที่ ฝนตกชุกเกินไป ที่บึงกาฬนะครับ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ